สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผม IT GARK-GARK นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ มีวิธีการแชร์ปรินเตอร์นะครับผมโดยที่เราสามารถ เพิ่ม driver นะครับของปรินเตอร์เนี่ยให้เป็นทั้ง 32 แล้วก็ 64 บิตนะครับผมเพื่อที่จะให้เครื่องลูกเนี่ย ที่ต้องการใช้ปรินเตอร์นะครับผม โดยวิธีการดึง driver นะครับผมจากเครื่องแม่ไปได้เลยนะครับผมสมมติว่าเครื่องแม่เป็น 64 บิตนะครับแต่เครื่องลูกเป็น 32 บิตนะครับ ในเครื่องแม่เนี่ยเราก็ได้ add driver ที่เป็นเวอร์ชัน32 บิตเนี่ยเข้าไปด้วยเลยนะครับผมทำให้เครื่องลูกที่เป็น 32 บิตเนี่ยสามารถดึง driver จากเครื่องแม่ไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องของผมเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น Windows 7 64 บิตนะครับทีนี้นะครับพอผมจะ add driver ตัวที่เป็นเวอร์ชัน32 บิตเนี่ยผมก็ดาวน์โหลดตัว driver มาด้วยนะครับผม แล้วก็ผมก็จะทำการแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ไว้เลยนะครับผม อันนี้ตัวอย่างของผมเป็น Epson L210 นะครับผม ครับผมหลังจากที่เราได้ทำการ แตกไฟล์นะครับผมแล้วก็ได้ driver มาแล้วนะครับให้เราไปที่ Start นะครับผมแล้วก็ไปที่ Device and Printer นะครับ เพื่อที่จะทำการแชร์ตัวเครื่องปริ้นของเรานะครับผม นะครับผมของผมเป็น Epson L210 Series นะครับ ก็คลิกขวาเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมคลิกขวาเสร็จไปที่ Printer นะครับ Property นะครับผม ตัวที่ 4 นะครับผม พอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีเมนูด้านบนที่เขียนว่า Sharing อยู่นะครับ ก็ให้เราคลิกที่เมนู Sharing เลยนะครับผม คลิกเสร็จไปที่ แชร์นะครับผมตรงนี้นะครับติ๊กถูกเลยนะครับแล้วก็มาที่เมนูด้านล่างนะครับผมจะเห็นอยู่นะครับผม ที่เป็น add driver เนี่ยนะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกแล้วนะครับผมถ้า เครื่องของเพื่อนๆเป็น เวอร์ชันไหนนะครับตัวที่กาถูกอยู่เนี่ยก็คือตัวที่เราได้ลง driver ลงไปแล้วนะครับผมก็จะมี yes อยู่นะครับแต่ถ้าตัวไหนยังไม่มีนะครับเราก็ติ๊กถูกนะครับของผมเป็น x86 นะครับติ๊กถูกแล้วก็กดโอเคเลยนะครับ แล้วก็ให้เรา browse นะครับกด browse ไปที่ ไฟล์หรือว่า driver ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์ไว้นะครับผมอย่างของผมเป็นแบบนี้นะครับ นะครับผม ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตัวบนของผมเนี่ยจะเป็น 64 บิตนะครับผมซึ่งผมได้ทำการติดตั้ง driver ไปแล้วนะครับ ก็ยังเหลือตัวล่างนะครับที่เป็นเวอร์ชัน32 บิตนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ก็ให้เรารอสักครู่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับโปรแกรมจะทำการ add driver ที่เป็นเวอร์ชัน32 บิตเนี่ยให้เรานะครับ แล้วตัวตรงที่ขึ้นว่า no เนี่ยมันก็จะเป็น yes ให้เรานะครับผมก็คือ มี driver พร้อมใช้งานนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตั้งค่าอีกนิดหน่อยนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับไปที่มุมล่างขวานะครับผมคลิกตรง Network นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ Open Network and Sharing นะครับผม พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะไปที่ Change Advanced นะครับ Sharing นะครับผม ก็จะตั้งค่าตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ของผมเป็น ตัวนี้เป็น off นะครับ ตรงนี้นะครับผมตั้งเหมือนของผมเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดนะครับผม ก็จะเป็น ติ๊กเป็น on นะครับผม turn on sharing นะครับผมแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ที่นะครับ แล้วก็กด save ไปเลยนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็มาดู IP ของเครื่องแม่นะครับว่า IP อะไรนะครับผมก็คลิกตรง start นะครับ พิมพ์เข้าไป cmd นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า IP config นะครับ แล้วก็ดูว่าเครื่องแม่ IP อะไรนะครับ อันนี้ของผมเป็น IP 192.168.22 นะครับ อันนี้เราจำไว้นะครับ แล้วเราก็จะไปที่เครื่องลูกกันนะครับผม แล้วก็ add printer มานะครับ อันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอของเครื่องลูกนะครับ ซึ่งเป็น Windows 10 นะครับ ก็คลิกตรงแว่นขยายตรงนี้นะครับของผมนะฮะ แล้วก็พิมพ์ slash slash นะครับ back slash แบบนี้นะครับผม แล้วก็ 192.168.11 แล้วก็จุด22 นะครับผม ตามที่เราได้ดูในเครื่องของเครื่องแม่นะครับผม ก็ดับเบิลคลิกนะครับ add printer ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม printer ของเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมวิธีการแชร์แบบง่ายๆนะครับ ก็สำหรับนะครับ ใครที่ใช้เครื่องแม่เป็น Windows 10 นะครับ ก็จะมีวิธีการเซตค่าในส่วนของ Network Sharing อีกนิดหน่อยเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกับ Windows 7 เลยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมก็ไม่คล้ายเลยนะครับ ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม ก็มีติ๊กนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ ปิดตัว password ด้านล่างสุดเหมือน Windows 7 นะครับ แค่นั้นเองนะครับผมถ้าใครไม่เจอนะครับ เรามาคลิกตรง All Network นะครับผมตรงนี้นะครับ คลิกไปเนี่ยมันจะแสดงทั้งหมดนะครับผมเราก็ติ๊กตัวที่เป็น Password เนี่ยให้เป็น off นะครับผมด้านล่างนะ turn off password ตัวนี้นะครับแค่นี้เองนะครับผม เครื่องลูกก็จะเห็นเจ้าปรินเตอร์ที่แชร์จาก Windows 10 แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาตรงไหนนะครับ ติดขัดตรงไหนก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปคุยกันได้ที่ Facebook IT GARK-GARK นะครับผมสำหรับ วิธีการแชร์นะครับปรินเตอร์นะครับโดยที่ add driver ไปทั้งเวอร์ชัน64 แล้วก็ 32 บิตนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ